วันนี้นะครับเราจะเดินทางกันต่อนะครับวันนี้นอนอุบลอีกสักคืนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปที่ ด่านช่องเม็กนะครับผมก่อนจะเข้าด่านช่องเม็กนะครับผมจะไปวัดภูพร้าวก่อนนะครับผมแล้วก็ไปด่านช่องเม็กนะครับแล้วก็ไปเขื่อนนะครับสิรินธรแล้วก็ เข้าเมืองนะครับอุบลราชธานีนะครับก็วันนี้ไก่นะครับ มาเฝ้าผม ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับยันเช้าผมไปเดินดูพระอาทิตย์อะไรแล้วก็ยังเฝ้าผมอยู่นะครับผมคือเต็นท์สุดท้ายนะครับที่ยังไม่ได้กลับ <laughs> นะครับผมก็นี่คือบรรยากาศตอนเวลาประมาณสิบโมงสองนาทีนะครับมันจะร้อนร้อนมากนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับประมาณน่าจะสามสิบองศากว่าๆน่าจะได้แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะลงจากผาชนะใดนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับแบตหมดเลยครับไม่มีไฟฟ้านะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องชาร์จแบตแล้วนะครับตอนนี้ power bank ก็หมดนะครับ GoPro ก็เกือบหมด อ่าไปครับเดินทางกัน โอเคยังรถยังสตาร์ทติดอยู่ จากนี้นะครับลง ลงไปข้างล่างนะครับ ประมาณอ่าลงจนถึงด่านนะครับประมาณสิบแปดกิโล นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรถส่งเซงมานะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับ ทางขับยากนะครับ แต่ถ้าเป็นรถปกติทั่วไปนี่คือสบายได้อยู่ครับ เมื่อคืนผมก็งงเหมือนกันว่าผมขี่มาได้ไงเมื่อคืน เออเมื่อคืนคือกลางคืนเมื่อคืนมองไม่เห็นแล้วนะตรงนี้คือมืดไปเลยครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะยากๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันต้องค่อยๆไหลไปนะครับ ถุงขยะก็มีนะครับแต่ว่าเราต้องพาไปทิ้งเองเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อุทยานตรงนี้ครับ อ่า นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่จากผาชนะใดนะครับตรงนี้มันอุทยานแห่งชาติผาแต้มเลยครับมันก็ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลกันนะครับแล้วแต่ใครจะมากางเต็นท์นอนตรงไหนนะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับ อ๋อไม่มีที่ทิ้งขยะแล้วนะผมไปทิ้งข้างล่างเลยแล้วกัน ไปครับ จากนี้เดินทางลงนะครับสิบแปดกิโล คนสุดท้ายเลยครับของลานกลางเต็นท์ สัญญาณดีแทคอ่อนนะครับตรงนี้สัญญาณไม่ดีเอามาพูดง่ายๆแล้วกัน
ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม
นี่ผมลงจากผาชนะใดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาสิบครึ่งนะครับ อย่างนี้ไป ด่านช่องเม็กนะครับไปที่วัดภูพร้าวน่าจะเข้าเข้าวัดภูพร้าวก่อนครับจริงๆวันนี้เนี่ยวันนี้เราควรจะมาตอนเย็นตอนค่ำนะครับเพราะว่ามันเป็นวัดที่แบบแสงสีสวยมากนะเดี๋ยวผมขึ้นมาไปดูนะครับอันนี้ก็รูปภาพจากอินเทอร์เน็ต นะครับสวยจริงๆนะแต่เสียดายเรามีเวลาจากตรงนั้นนะครับแค่ช่วงกลางวันอย่างเดียวเพราะว่าช่วงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยผมต้องอยู่อำเภอเมืองที่ริมน้ำมูลแล้วนะครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผม โทรศัพท์แบตก็จะหมดนะครับ power bank ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าจากคลิปก่อนนะครับกลางคืนเนี่ยคือเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ power bank ผมก็เลยต้องใช้นะครับก็ power bank หนึ่งอันนะครับผมก็เล่นทั้งคืนนะครับเล่นทั้งคืนแล้วก็ชาร์จ GoPro อะไรด้วยเนี่ยมันก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเลยต้องชาร์จวิธีนี้นะครับผมไม่รู้เป็นอะไรไหมนะก็คือผมเอายูเอาที่ชาร์จจากรถเนี่ย มาเข้า power bank ก่อนนะผมแล้วก็สายชาร์จจาก power bank นะครับผมมาเข้า iPhone <laughs> แต่ผมลองดูแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะครับก็ก็เหมือนกับว่าตัว power bank ตอนนี้เป็นเป็นสื่อกลางอ่ะผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับก็ต้องลองดูแล้วกันว่ามันชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อเช้าผมลองชาร์จแบต GoPro โดยที่ไม่เปิดกุญแจรถดูแล้วนะครับมันมันก็ชาร์จได้ระยะแป๊บนึงนะครับแต่ถ้าชาร์จนานกว่านี้เดี๋ยวแบตจะหมด นะครับเราต้องจริงๆให้ดีอ่ะคือมันต้องสตาร์ทรถแล้วก็ติดเครื่องเอาไว้นะครับแบบนั้นจะชาร์จทั้งวันชาร์จทั้งคืนเลยแต่ว่ารถเรามันอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ มันมันมันเสียงดังแล้วก็ความร้อนมันขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นเวฟสตาร์ทเท้าเนี่ยคุณชาร์จไปเลยทั้งคืนนะพอตอนเช้าแบตหมดใช่ไหมคุณก็สตาร์ทเท้านะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าขอให้เป็นรถคาบูนะรถคาบูที่แบบว่าแบบเวฟอาร์อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่เป็นพวก ร้อยยี่สิบห้า เอส ไม่ได้นะครับ ร้อยยี่สิบห้า เอส เนี่ยถ้าแบตอ่อนเมื่อไหร่นะครับรถจะวิ่งสะดุดเลยจะมีรถเป็นรถหัวฉีดเนี่ยพอแบตหมดนะครับไฟมันจะจ่ายไม่เต็มที่ นับหลักการมันประมาณนี้ ตอนนี้ผมอยู่ตำบลบ้านด่านนะครับผม ก็เติมน้ำมันนะครับผมตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับตรงนี้เป็นอำเภออ๋อยังเป็นโขงเจียมอยู่อีกโคตรยาวเลยอำเภอโขงเจียมเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่แม่น้ำสองสีเออใช่มันจะมีแม่น้ำสองสีด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับวัดสิรินธรวรารามภูผาว เข้าไป สองกิโลครับก็ถึงแล้วนะฮะกับวัดภูพร้าวนะครับ เดี๋ยวขอดมทางก่อน มันคือเข้าตรงไหน เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับ แล้วก็เดินเข้าไปใช่ไหมครับ จอดตรงนี้แล้วเดินเข้าไปใช่ไหมครับ ครับผม ต้องจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปดีนะครับ ที่ยังมีมุ้ง เออยังมีหลังคาให้นะครับ พอจอดรถตรงนั้นนะครับผมนี่เข้ามาทางนี้ แล้วก็ ให้เดินมานะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ ตอนนี้ร้อนมาก บางคนถามผมว่า มาคนเดียวหรือเปล่านะครับ หรือมาสองคนนะครับ ผมบอกเลยว่า ทั้งทริปนะครับ มาคนเดียว นะครับ มีแค่ช่วงแรกอย่างเดียวนะครับ ที่ผมอ่าอยู่ที่ ไปกาญจนบุรีนะครับ อันนี้คือไปกับน้องเขาสองคน นะครับ พอเสร็จจากกาญจนบุรีก็แยกกันนะผมก็เลยมาคนเดียวนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ก็อุบลนะครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ในสารที่อยากมานานแล้วเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้เหลือจังหวัดที่ยังไม่ได้ไปนะครับ เหลือแค่ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับสองจังหวัดแล้วในอีสานที่ผมไม่ได้ไปนะที่เหลือไปมาหมดแล้ว มันเป็นวันธรรมดาด้วยครับ คนเลยอาจจะไม่เยอะเนาะนี่พอขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ครับโอ้ลมแรงนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นแสง เป็นแสงสีสวยมากครับกลางคืน แต่เสียดายนะครับอารมณ์มากลางวัน มันไม่เห็น นะครับ กับตรงนี้ เพื่อนๆก็ดูรูปเอาแล้วกันครับผมขึ้นรูปๆให้ นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้เลย นะ ตรงนี้ก็เดินมาได้ นู่นครับไกลสุดลูกหูลูกตาเลย เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปไหว้พระกันแล้วก็สักพักนะครับ ก็ค่อยเดินทางไป ช่องเม็กนะไปกินข้าว แล้วก็ค่อยไปกางเต็นท์กันในเมืองนะครับ ตรงนั้นมันเป็นเขตเมืองกับวารินชำราบนะครับ ใกล้ๆกัน ตอนนี้นะครับผมถึงช่องเม็กแล้วนะครับนี่หนึ่งกิโลนะครับ เนี่ยด่านอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวว่าจะหาข้าวกินนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันที่ ป้ายตรงนั้นหน่อยนะครับ ป้ายเขาเรียกว่าป้ายเลย ป้ายดูสันป้ายสุญญะด่านศุลกากรนะครับ ผมประมาณนั้น ถึงแล้วครับผมด่านศุลกากรช่องเม็กนะครับ ทางไป อ่า ตรงนี้เรียกว่าอ่ารู้สึกว่าปากเซปากเซนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปยูเทิร์นกลับมาข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามันยูเทิร์นได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวไปยูเทิร์นกันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมว่าจะถ่ายรูปหน่อย เนี่ยรถรถส่วนบุคคลนำเที่ยวอะไรเราก็เดี๋ยวผมจะไปยูเทิร์นข้างหน้าเอานะครับ เอออาคารสวยว่ะที่นี่ อาคารอาคารสวยโอมีเซเว่นด้วยเนี่ยอาคารเป็นสีม่วงๆเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวหาหาที่ถ่ายรูปก่อน ว่ามาถึงแล้วนะ อะไรประมาณนี้แหละ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคครับผม พี่ครับถ่ายถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอไปดูรูปกัน
When I get to choose what I do, I'm like a weapon now. Sharpest man.
สิบสี่กิโลครับผมเขื่อนสิรินธรนะครับ กินข้าวแล้วอิ่มเลยเมื่อกี้ทั้งก๋วยเตี๋ยวยวนทั้งเอ้ยก๋วยเตี๋ยวยวนเออก๋วยเตี๋ยวยวนแล้วก็ข้าวขาหมูครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมที่ช่องเม็กนะครับสิบสี่กิโลนะครับผมเดินทางต่อแล้วก็ผมถึงเขื่อนสิรินธร หายใจสองทีก็ถึงแล้วนะครับผมกับเขื่อนสิรินธร นะครับทางเข้ามันมีหลายทางนะครับสุดท้ายต้องมาเข้าทางนี้นะครับ นี่เลยป้ายใหญ่โตเขื่อนสิรินธรดูดิ เข้าไปได้ไหม สวัสดีครับ
ครับผม
เสียเสีย
บัตรผ่านเข้าออกครับ
เสียตังค์ไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
แล้วเวลากลับมาก็คืนบัตรครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ก็คือง่ายก็คือมันคือบัตรผ่านเข้าออกนั่นแหละครับ แสดงว่าเขื่อนนี้ต้องมีความที่แบบ รักษาความปลอดภัยสูงเพราะว่าหลายๆเขื่อนที่ผมไปมาเนี่ยส่วนมากจะแบบ ขี่เข้าออกได้เลย นะที่ผมจะเจอมานะ บางทีอาจจะเป็นทุกที่ก็ได้นะครับที่มีความรักษาความความปลอดภัยแบบนี้นะครับ
Chronic, blow the sonic roof up. I'm too honest.
เพื่อนๆเดี๋ยวผมย้ายสถานที่ไปหนึ่งนะครับ ที่เขื่อนมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยว่าเลยไปถามนายามนะครับบอกว่าไอ้ไอ้อะไรนะสกายวอล์กมันอยู่ตรงไหนก็ว่าต้องออกมาแล้วก็ยูเทิร์น เนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมอะผ่านแล้วแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันต้องเข้าทางนี้ผมนึกว่ามันมันเข้าในเขื่อนแล้วแบบว่าเราสามารถเดินเข้ามาได้เลยในตรงเนี้ยนะครับโอ้โหดินแดงซะด้วย อร่อยเลยดินแดงประตูสาม เข้าทางนี้สกายวอล์กใช่ไหมประตูสาม ขี่เข้าไปเลยโอ้โห ตายแล้ว อีหยังวะเนี่ยทางแบบนี้ เอาเอาเอาเข้าไป เข้าไปได้เลยครับ โอ้โห แฉะเลยครับ เรียบร้อยเลยครับถูกล้างรถใหม่แน่นอน โอ้โหล้อหน้าแดงแป๊ดเลย ทำไมน้ำไม่ลาดยางอ่ะเนาะ เข้ามาแล้วครับโอ้โหเจ็บหัวทางเลยไอ้ทางไม่เท่าไหร่นะครับความร้อนรถผมขึ้นแล้วตอนนี้ พอเราไหลมาไง หาที่จอดรถก่อน เข้ามาในสกายวอล์กของเขื่อนสิรินธร แล้วนะครับผม นี่เลย น้ำอ้อย ไม่ใช่น้ำอ้อย นะครับผมนี่เพื่อนๆผมอยากให้ดูข้างหน้ากันมากด้วยหนึ่งสองสาม แวบโอ้โห
ดูครับใหญ่นะ นี่ถ้าใครเป็นคนแบบกลัวความสูงนะครับ อย่ามองลงไปนะครับ นี่ถือว่ายังไม่สูงมากน่าจะประมาณ เอ่อกี่เมตรได้ปะไม่น่าเกินสิบเมตรนะครับ จาก จากข้างล่างเนี้ย เนี่ยจากเสาขึ้นมาเนี่ยไม่น่าจะถึงสิบเมตรนะครับ อันนี้เขาให้ถอดรองเท้านะครับ อ่ะถอดรองเท้า เป็นกระจกนะครับ อันนี้ใครแบบกลัวความสูงนะครับ <laughs> แนะนำอย่ามอง อันนี้มันไม่สูงมาก นี่ บรรยากาศประมาณนี้ครับ นี่เขาจะมาสัมภาษณ์งานอะไรกันพอดี เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วครับ
เดินทางต่อครับผมเข้าเมืองนะครับ เมืองอุบลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เขื่อนสิรินธรระยะทางประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลนะครับ จากอำเภอสิรินธรตรงนี้นะเดี๋ยวจะผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารนะผมแล้วก็ไปเข้าเขตอำเภอเมืองนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปแบบว่าเรื่อยๆไม่รีบประมาณนี้ นะครับ เพราะตอนนี้ก็เวลา จะบ่ายสามแล้ว นะครับ ผมก็จะเข้ากลางเต็นท์ประมาณเย็นๆนะครับ สักหกโมงอะไรประมาณนี้ นะครับเพราะว่ามีสถานที่กลางแล้วนะครับ อยู่ติดชายติดเอ่ออยู่ติดริมน้ำมูล นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ผมจะกางเต็นท์เนี่ยมันก็เป็นอำเภอเมืองครับ ก็คือพอเราข้ามแม่น้ำมันก็จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งเลยนะครับอำเภอที่ผมจะไปกางเต็นท์ก็คืออำเภออำเภอวารินชำราบนะครับ ก็คือข้ามสะพานไปปุ๊บมันก็จะเป็นอำเภอเมืองเลยครับ เออมันจะเรียกว่าเรียกว่าอำเภอเมืองก็ได้มั้งตรงนั้นเพราะว่า มันเป็นเมืองมันติดกันหมดเลยนะครับ จริงๆเมื่อกี้ที่สกายวอล์กผมจะถ่ายนานกว่านี้นะครับ แต่ว่า มันมีคนเข้ามาสัมภาษณ์อะไรไม่รู้ นะครับ ก็เลยเขาเลยบอกว่าเวลาเขาสัมภาษณ์ก็เลยให้เดินแบบ หลีกๆหน่อยอะไรประมาณนี้เออผมเลยว่าเออมาแล้วก็แค่นั้นพอนะครับก็เลยกลับดีกว่า แต่นี้ตรงยาวๆครับ ไอเราก็คิดว่ารถไทยทำไมป้ายมันสีแปลกๆอ๋อรถลาวนี่เองเพิ่งมาจากช่องเม็กครับเนี่ยป้ายทะเบียน อ่านว่าอ่าจำจำปาสักเออจำปาสักเอ้ยผมอ่านออกเว้ย ดูนะว่าบ้านเขาขับฝั่งซ้ายไหม นะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเขาจะ ขับขวา ขับขวากันแต่ว่าวิ่งเลนซ้ายบ้านเขาจะ วิ่งเลนขวาแต่ขับซ้ายนะครับ มาถึงคนขับอะมาถึงคนขับอะ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่าใช่จริงด้วยพวงมาลัยซ้ายครับเมื่อเราเห็นโรตัสพิบูล นะครับมังสาหารอยู่ขวามือนะครับ มันจะเป็น เรียกว่ายังไงดี มันจะเป็นสามแยกครับเป็นตัว วาย เป็นตัว วาย นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะไปอำเภอเมืองถ้าเราตรงเนี่ยมันจะไปอำเภออำเภอไม่รู้อำเภออะไรครับจำไม่ได้แล้วต้องดูในแมปก่อน โน่นถ้าตรงทางแยกพิบูลมังสาหาร ถ้าตรงก็คือผมจะกลับไปโขงเจียมนะครับผมไม่ไปแล้วนะโขงเจียมเพิ่งออกมาเมื่อเช้า บิดก็เด้งเร่งก็ลอยโอ้ย ทำถนนเก่งจริงๆเลยอุบลเนี่ยผมมาจากอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเลี้ยวอยู่ที่แยกบัวเทิงนะครับ มันทำถนนมาแปลกๆจังเลยนะแยกนี้นะ เนี่ยผมต้องไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ต้องกลับรถ ต้องกลับรถมาขึ้นเพื่อที่จะไป ตัวเมืองอุบลครับผมว่าจะไปที่ตรงนั้นหน่อยครับตรงที่โรงเรียนสาธิต อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับออยมันออยซีพีบอกมาว่า มันมีรูปให้ถ่ายนะครับที่เป็นเครื่องบินนะครับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดนะครับเป็นของมหาวิทยาลัยวิทยาลัยวิทยาลัยเออนะครับก็จากนี่ยี่สิบสองกิโลนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาอีกหลายชั่วโมงเลยตอนนี้นะครับกว่าที่จะไปถึงที่กลางเต็นท์นะครับเพราะว่ากลางเต็นท์เขาจะเริ่มกางกันเมื่อประมาณหกโมงเย็นอะไรตรงนั้นนะครับซึ่งตอนนี้โอ้ ยังไม่สี่โมงเลย ผมมีเวลาเป็นประมาณสองชั่วโมงอะครับ นี่ไงครับผมราช ราชโอ้รถมามัวแต่พูด ราชธานีราชธานี University มหาวิทยาลัยสาธิตราชธานีนะครับโอ้โหเครื่องบินลำเบ้อเริ่มเลยชีวิตนี้นะเคยนั่งเครื่องบินได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวแต่สองต่อ นั่งจากนครไปกรุงเทพครับแล้วก็กรุงเทพไปขอนแก่นเพื่อเอาเครื่องของไอ้นี้แหละ เอาเครื่องของ Exciter นี่แหละครับที่ไปเอามาที่ขอนแก่น หรือว่าแวะไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เข้าเมืองแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กับพวกพี่ๆเขานะครับ รุ่นพี่ที่อุบลนี่แหละครับโอ้โหทำอะไรนั่นพี่ อ่ะไปครับแวะถ่ายรูปกันหน่อย มันสวยดี น่าจะมียามนะครับเดี๋ยวบอกว่า บอกว่าขอเขาถ่ายรูปหน่อย อยู่ไหมเนี่ยไม่มีใครอยู่ โคตรใหญ่เลยอ่ะเป็นของแท้เหรอครับ ใช่ไหมเออเป็นของแท้ในอันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ เออเอาแบบให้ ใกล้เคียงที่สุดแล้วกัน
Thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna
หนึ่งกิโลผมจะถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ มาแล้วครับ พี่ชาย สวัสดีครับ พอผมมาถึงที่กลางเต็นท์นะครับก็ใกล้ๆริมน้ำมูลเสร็จนะครับก็พี่ที่ขี่ เอส อาร์ นี่นะครับเคยเจอกันที่นครพนมวันนั้นนะครับพอพี่เขาบอกว่าวันไหนมาอุบลทักมานะครับวันนี้ผมเลยทักหาพี่เขานะพี่เขาก็เลยมานอนกลางเต็นท์กับผมนะครับก็กลางคืนก็นั่งสังสรรค์เฮฮากันเรียบร้อยนะครับก็จากนั้นก็นอนนะครับผมพอตื่นเช้ามาก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้านะครับว่าสดใสขนาดไหน สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม โอ้ย ง่วงนอนจัดเลย คืนครับนอนนอนอยู่แล้ว ได้ยินเสียงมีคนเดินนะครับแถวๆเต็นท์ไม่ใช่คนเดิน <laughs> หมาเดิน เออพอหมามันเดินเนี่ยเห็นเงาครับมันข้ามรองเท้าผม ตื่นมาตอนตีสี่นะครับไปไล่หมาไปรองเท้ากลับมาเนี่ย รองเท้าที่ใส่อยู่เนี่ย หน้าผมง่วงมากเลย บรรยากาศครับ คืนนี้ครับ เมื่อคืนอ่ะฝั่งนู้นอ่ะมันจะมีพี่เฟรมเขาเล่าให้ฟังนะพี่ที่มาด้วยเขาบอกว่า มันจะมีเสียงของธนูว่าวนะครับ มันจะเสียงวู้เนี่ยครับทั้งคืนเลย อยู่ฝั่งเนี้ยนะครับทั้งคืน พี่เขาก็เริ่มเก็บมาแล้วเพราะเดี๋ยวพวกพี่เขาต้องไปทำงานต่อนะครับเขามานอนกับผมเรียกว่าประมาณเจ็ดโมงเนี่ยเขากลับแล้วนะเพราะว่าเขาต้องเข้างานเป็นแปดโมง เอ๊ะหมูน่าจะอยู่ต่อ นะครับอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับอะไรเนี้ย นะครับเมื่อกี้ก็นั่งกันประมาณเกือบเกือบสิบคนครับตรงเนี้ย อืม มีรถผมมี ซี อาร์ เอฟ แล้วก็มี เอส อาร์ นะครับ เนี่ยอยู่ข้างริมแม่น้ำมูลครับ อืม มีเรืออะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวน่าจะเก็บของอะไรเรียบร้อยหมดน้ำแล้วก็ น่าจะเดินทางต่อนะครับผม ขอตัวไป นอนก่อนนะครับเพราะว่าง่วงมากเพราะวันนี้ต้องขับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมต้องขับรถไกลนะครับหลายร้อยกิโลเลย พี่เขากลับแล้ว ครับพี่เฟย์สวัสดีครับ นะครับไปเจอกันใหม่ครับผม ครับผมพี่เขาไปทำงานกันต่อนะครับ คือไปเจอกันที่นครพนมนะครับผมแล้วก็วันนี้พอมาอุบลเนี่ยเออผมก็เลยมาหาเขานะ เอส อาร์ กันนั้นทำเครื่องอะไรกันนะ โอ้โหไปชิวเลย ก็เหลือแต่เรานี่แหละนะครับคนเดียว เดี๋ยวก็ต้องเก็บของอะไรเรียบร้อยหมดนะครับเราค่อยไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน นะครับผมโอเคไปเก็บของกันครับ
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
เอาเป็นว่าค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบนะครับสำหรับ ผาชนะใดนะครับผมมากางเต็นท์ที่ วารินชำราบนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมกันแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad.